Lords of the Fallen คือเกมแอคชั่น อาร์ พี จี Dark Fantasy ที่เชื่อมโยงโลกของคนเป็นและคนตาย ผู้เล่นจะต้องออกเดินทางอันตรายเพื่อล้มล้างเทพปีศาจ ตั้งแต่เปิดตัวมาในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เกมนี้ได้รับการอัปเดตหลังวางจำหน่ายกว่า ห้าสิบ ครั้ง หลายอย่างมาจากข้อเสนอแนะของผู้เล่น มีผู้เล่นมากกว่า สี่ล้านห้าแสน คนทั่วโลก ฟีดแบ็กนั้นมีบทบาทสำคัญมากในการหล่อหลอมเกมให้เป็นอย่างที่เป็นทุกวันนี้ และตอนนี้เราภูมิใจที่จะนำเสนอเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ ฉบับสมบูรณ์ของ Lords of the Fallen Lords of the Fallen เปิดตัวพร้อมกับโหมด Co-op แบบไร้รอยต่อ ไม่เหมือนกับเกม Souls-like เกมอื่นๆ ผู้เล่นสามารถเดินทางร่วมกันได้นานเท่าที่ต้องการ กับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เราได้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป Lords of the Fallen นั้นจะรองรับระบบร่วมมือแบบ Cross-Play พร้อมความก้าวหน้าแบบแชร์กันได้อย่างเต็มรูปแบบ เมื่อผู้เล่นทั้งสองเข้าสู่เซสชั่นออนไลน์ โดยทั้งสองอยู่ในรอบ New Game เดียวกัน และได้ปราบบอสหลักจำนวนใกล้เคียงกัน ต่างกันไม่เกิน หนึ่งจาก สิบสอง ตัว ผู้เล่นทั้งสองจะยังคงความก้าวหน้าหลักทั้งหมดเอาไว้ได้ บอสจะยังคงตาย จุด beacon จะยังคงสว่างและดับเหมือนเดิม นอกจากนี้ในทุกเซสชั่นออนไลน์ ผู้เล่นทั้งสองจะได้รับของทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ Vigor ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถชุบชีวิตกันได้ไม่ว่าจะเป็น host หรือเพื่อน เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ยังเปิดตัว Friend's Pass ฟรีของ Lords of the Fallen ตั้งแต่วันนี้ ผู้ที่ยังไม่เป็นเจ้าของเกมสามารถสร้างตัวละครและเข้าพื้นที่เล่นบทแนะนำได้ทั้งหมด เมื่อจบบทแนะนำแล้ว ผู้เล่นสามารถเข้าร่วมเกมกับเพื่อนที่เป็นเจ้าของตัวเกม พร้อมออกเดินทางใน Mondstadt เคียงข้างกัน แต่คำถามก็คือ คุณไว้ใจเพื่อนของคุณได้มากแค่ไหนกัน ระบบการต่อสู้ของ Lords of the Fallen ได้รับคำชมมากมาย โดยเฉพาะการใช้ดาบคู่ การสลับโจมตีมือเดียวและสองมือกลางคอมโบ รวมถึงสามารถติดตั้งเวทสูงสุดถึง ห้า คาถาในเวลาเดียวกัน แต่ก็มีบางเสียงบ่นว่าการเคลื่อนไหวดูเบาเกินไป และการโจมตีขาดน้ำหนักหรือการตอบสนอง โดยอิงจากอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด ที่ได้ปรับระยะกลิ้ง และยกเลิกแอนิเมชันได้กระชับขึ้น เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นั้นมาพร้อมระบบควบคุมตัวละครและการต่อสู้ที่ปรับใหม่ทั้งหมด เพื่อตอบสนองคำแนะนำจากแฟนๆ และผ่านการทดสอบมาอย่างเข้มข้น เริ่มจากการเคลื่อนไหว แอนิเมชันเดินและวิ่งแน่นขึ้นด้วยฟิสิกส์ที่ดีขึ้น ตัวละครหยุดได้แทบทันที ทำให้การควบคุมแม่นยำทั้งในและนอกการต่อสู้ การหันตัวก็รวดเร็วขึ้นมาก พร้อมความคล่องตัวที่มากขึ้น และยังมีปุ่มกระโดดเฉพาะที่ช่วยให้กระโดดได้ทุกเวลา เพิ่มความแม่นยำในการปีนป่าย ในส่วนของด้านการต่อสู้ ทุกประเภทอาวุธถูกปรับให้ตอบสนองดีขึ้น ระยะเคลื่อนที่ขณะโจมตีถูกลดลง ให้รู้สึกเป็นธรรมชาติมากขึ้น การกลิ้งและแดชก็แน่นขึ้นและเร็วขึ้นเช่นกัน ช่วยหลบหลีกได้ดีขึ้นมาก ระบบล็อกเป้าได้รับการปรับปรุง ให้เลือกศัตรูได้แม่นยำยิ่งขึ้น และลดโอกาสที่จะล็อกไปยังวัตถุในฉากโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ถ้าจู่โจมวิญญาณหรือ Soul Attack ตอนนี้ก็เร็วขึ้นมาก ช่วยให้ใช้งานได้คล่องแคล่วในระหว่างการต่อสู้ ในเกมแนว Souls-like นั้น ความสมจริงของการต่อสู้นั้นสำคัญก็จริง แต่สิ่งที่ทำให้การต่อสู้นั้นมีความรู้สึกที่ดีก็คือเสียง ทั้งการบล็อกการโจมตี การปัดการโจมตี ทุกอาวุธได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด เพื่อให้รู้สึกถึงความหนักแน่นและมันยิ่งขึ้นในการฟาดฟันแต่ละครั้ง เสียงที่เกิดขึ้นเมื่อโจมตีศัตรูก็ถูกปรับให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพื่อให้คุณได้สัมผัสถึงการฟันทะลุเกราะ เนื้อหนัง เข้าไปจนถึงกระดูก อีกหนึ่งคำขอที่ได้รับความนิยมจากชุมชน คือการสร้างตัวละครที่ดูดีและสมจริงมากขึ้น ทั้งตัวเลือกชายและหญิงได้รับการปรับภาพลักษณ์ให้ดียิ่งขึ้น เรายังเพิ่มความเป็นผู้หญิงในร่างตัวละครผู้หญิงมากขึ้นด้วย ทั้งใบหน้าที่ดูดีขึ้นและรูปร่างที่ดูเป็นผู้หญิงมากขึ้น ส่วน ยู ไอ ของเกมก็ถูกปรับให้ทันสมัยและใช้งานง่ายยิ่งขึ้น ผู้เล่นสามารถปิด ฮัด ทั้งหมดได้เพื่อความสมจริง หรือใช้ ฮัด แบบไดนามิกที่จะปรากฏและหายไปตามสถานการณ์ การปรับปรุง ยู ไอ เหล่านี้มาพร้อมกับบทแนะนำที่ออกแบบใหม่ ข้อความคำแนะนำเข้าใจง่ายขึ้น และมีสมุดคู่มือใหม่ให้ผู้เล่นย้อนกลับไปดูคำแนะนำก่อนหน้าได้ตลอดการเดินทาง เมื่อพูดถึงการนำทาง ตะเกียงอัมเบิลของคุณสามารถชี้ทางไปยังจุดพักต่อไปได้แล้ว ช่วยให้ผู้กล้าที่หลงทางในมอนสตรีทหาทางกลับได้ง่ายมากขึ้น และยังมีการปรับปรุง Quality of Life อื่นๆ อีกมากมาย เช่น ระบบเก็บ Vigor อัตโนมัติ และปุ่มใหม่สำหรับท่าโจมตีรุนแรง และใช้ Soul Flare กับฉาก Lords of the Fallen เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ คือฉบับสมบูรณ์ของเกม Action อาร์ พี จี อัปเดตแล้ววันนี้สำหรับผู้ถือตะเกียงทุกคน In Light We Walk.